เอาไปไว้แบบนู้น
อันนี้คือ
อืมอันนั้นทำ
ไอมันเยอะเนาะแล้วก็ต้องเปิดเอาน้ำไอเอา
นี้ช่างทำ ช่างเอ็ดเขาบอกให้ทำแบบนี้อันนี้ทำไม่ได้ใส่ถุงนู่นมันตายหมด
อืม อืม
เสียเวลาเสียต้นไม้
ไหนตาช่างอยู่ตรงไหน
อันนี้ไม่ค่อยเกิด
เยอะบ้าที่ช่างชอเยอะเมียนไปหน้า
อันนี้ อันนี้ไม่ค่อยเกิด
ก็เลยนี่แต่เดี๋ยวเดี๋ยวหลวงตาจะบอกเลย
อันนี้เกิดดี อืม
แต่ก่อน
อืม
ตั้งแต่เริ่มแรกพอนี้เขาบอกว่าเขาทำก็เลยชวนหลวงตาให้ทำ
เออ
โอ้มันตายจนมันตายจนนั้นเหลือแล้วนะรอดแล้วนะ
มันตาย อืม
โอ้
นี่
นี่ถ้าทำแบบนี้มันตายเยอะนะ
มีโยมวันนั้นเขาเอาไป
นี่ทำแบบนี้มันตาย
ยี่สิบต้นยี่สิบถุง
ครับ
นี่
อืม
นู่นอำเภออ่าจอมพระ
นี่กันนี่ดินปลูก
เออจอมพระ ก็เลยบอกว่าเอาไปเก็บเอาไว้ก่อน
ครับผม
อันนี้
แต่รากมันออกแล้วนะ
หลวงพ่อ
รากออกแล้วแต่มันยังไม่แข็งแรง
ครับ
ถ้าแบบนี้เกิดเกิดเยอะ ติดเยอะถ้าทำแบบนี้นะ
อืม
นี่
ติดเยอะ
มันจะมันจะเกิดเยอะกว่าไอ้ทำแบบนั้นเนาะนี่จะเกิดเยอะกว่าทำแบบนี้
โอ้แบบนั้นหลวงตาทำเสียเปล่า
แบบนี้ไม่ค่อยเกิดนะเสียเปล่า
เออ
มันไม่
แต่หลวงตาทำแบบนี้เกิด
ไม่ถึง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์มั้งที่มันร้อดนะ
โอ
เออ
อันนี้
อืม
ตายไม่ถึงร้อยหนึ่งก็ตายอย่างมากก็ยี่สิบต้นนั่นเลย
โอ้มันต้องแบบนี้เนาะหลวงตา
นี่ดูสิ
นี่ครับ
ดูสิมันออก
โอ้นี่มันออกแล้วนี่
อืมมันออก
นี่โอ้
นี่มันออก
ไม่ต้องรดน้ำเนาะใส่ไว้
กำลังออก
แต่ไม่ต้องใส่ไม่ต้องรดน้ำ
เลย
ไม่ต้องรดน้ำเลย
รดครั้งเดียว
โอ้รดครั้งเดียวตอนเราชำ
ตอนตอน
เออ
ครั้งแรกเลย
เราชำ
เออ
แล้วก็มัดไว้เลย
นี่นี่นี่ถ้าถ้าดิน
อืมดิน
มันชื้นอย่างนี้นี่อันนี้รดนิดเดียว
อ๋อ
รดนิดเดียว
จุแล้วก็
แค่นี้พอ
อืม
เราใส่ถุงมัดไว้เลย
ถ้า แล้วก็ใส่ถุงมัดเลย
อืม อืมแค่นี้พอ
อืมถ้าอย่างนี้ดินดินได้ยังหลวงตานี่
ได้แล้วได้แล้ว
นี่ทำไว้แถวนี้นี่มีแต่
นี่ นี่ครับ
ไม่ของสวนสำราญเลยเขาจะมารับเอาไปขาย
ได้แล้ว
อืม
เพราะว่าทางนู้นเขาทำไม่ขึ้นเขาก็มาเอาจาก
นี่หลวงพ่อเพาะแล้วก็ควบแน่นนะควบแน่นเขาเรียกควบแน่น
อืมอันนี้เรื่องคมนั่น
เออมันแล้วก็มันจะเกิดดีนะครับ
ดูสิ ดู ดูดู
โอ้ออกทุกต้นเลย
มันขึ้นแล้วอืม
โอ้ออกทุกต้นนี่หลี
เออขึ้นแล้ว
บ่มีตายบ่มีเหี่ยวปลายบ่เหี่ยวเลย
อืม
นี่ครับ
อันนี้อันนั้นหลวงตาเอ่ออันนั้นมันออกออกรากแล้วนะ
อันนี้ปลายไม่เหี่ยวเลยนะโอ้สุดยอด อืม
ทุ่งนั้นใส่แล้วใส่อ้อมมันนี่มันนี่เรื่อยๆ
นี่นะแต่ถ้าถ้าทำแบบนี้นะ
แต่มันหลวงตาอ่า
ปลายมันจะเหี่ยวนะ นี่ปลายมันจะเหี่ยวงี้
เทดูมันมันมันออกรากแล้ว
แต่ว่าถ้าถ้าว่าเราควบแน่นนะเพื่อนนะ
เดี๋ยวหลวงตาเอาออกไป
นี่
ข้างนอก
ปลายมันจะ
เอาไปข้างนอก
สดอยู่เลยสดอยู่เหมือนเดิมนี่
นี่เอาไปข้างนอกให้มันได้แสง
นี่ครับ
นี่หลวงตาจะเอาไอ้ผ้านี่ไป
ต้องต้องขนออกไปข้างนอก
คลุม แล้วก็อยู่ตุกร้อมมันก็ช่วยได้น้ำมันไม่เข้าหรอกเธอไปจรดตลอดนะ
อ๋อ ถ้าถ้าฝนตกฝนตกใส่ไม่ได้ใช่ไหม
ทำไม อืม อืมฝนตกเดี๋ยวก็ตายแฉะหมด
อ๋อ
แฉะ
รู้แล้วทีนี้ฝนตกใส่ตาย
ตายแฉะหมด
อืมมันแฉะมันตาย
มันเกิดหมด
ต้องหาของของอันนั้นไว้
แต่หลวงตาจะเอานี่ไปคลุม
อ๋อแล้วน้ำมันก็ไหลออกข้าง
มันสูงเออ
สูตรนี้เขาเปลี่ยนใหม่เพราะว่าช่างแอดเขาเวลาไปชั่งมันหนักเขาเลยให้ถุงเล็กมา
อืม อืม
เออให้ถุงเล็กมาแต่ก่อนถุงใหืญ่มันเปลืองดินด้วย
อืม อ ม เปลืองดินแล้วก็อันนี้ถุงเล็กใส่
เปลืองดิน
เรื่องดินเวลาชั่งก็เวลาเขาขึ้น
ก็ประหยัดดินแล้วก็
เออ
มันก็เกิดเหมือนกัน
ไปชั่งศพก็หนักด้วย
อืม
เออ
นี่ครับ
นี่เขา
เขาเอาส่งเป็นกิโลป่ะตา
ก็ เขาส่ง
เวลาทรงเนี่ย
โทร
จะทรงน่ะเอาช่างกิโล
ไปรษณีย์เขาก็ชั่งเป็นกิโล ช่างแอดน่ะเขาส่งไปรษณีย์
เออเวลาทรงไอ้คนน่ะ
ตาแกสงสวนสำราญสวน
ลูกลูกมัน
เออลูกมันน่ะนี่ดูสิมันตายตายต้นเดียวดูสองต้นมั้งนั้น
อืม อืมโอ้แค่นี้ถือว่าน้อยหลวงตา
นี่ น้อย
อืม
แค่นี้ถือว่าน้อย
ถือว่าตายน้อย นี่ออกยอดแล้ว
เพราะสวนสำราญเขาเป็น
นี่ลุงตาทำ
หลวงตานี่กี่วันแล้วนี่ทำมาได้กี่วันแล้ว
หนึ่งอาทิตย์หนึ่งนั่นแหละ
โอ้นี่อาทิตย์หนึ่งขึ้นอย่างนี้เลยนะ
แต่ต้นนี้คือ
อืม
มากันเป็นต้น
เพื่อนๆเนี่ย เวลาไอมันขึ้นหลวงตาก็จะเปิดเปิด
นายเปิด
ต้นเขานี่
ออก
เปิดออก
เปิดเปิดให้ไอมันให้มัน
คือคือเขา
เออ
หายก่อน
จากหลวงตาห้าสิบบาทเนาะ
เสร็จแล้วก็มัดไว้คืนหมดหลวงตา
ถุงยางนี่เขาซื้อมาให้เรา
เด้ออันนี้เย็นๆก็มัดเอาไว้คืน
อ๋อเย็นๆก็มัด
ดินดินเราเรา
ดูสิมันออก
แล้วเปิดตอนเช้า
พอมันออกรากออกใบ
ดูสิ
อุ้ยออกดี
ออกรากเขามาดูว่าตัวไหน
อืม
อุ้ย
ออกรากเขา
อืม
ออกหน้าสะออนเว้ย
อืม
เขาก็เอาไปเขาไปตั้งไว้เขาก็ส่งอยู่ที่บ้านเขา
เป็นยอดออกมาเต็มเลย อืม
อืม
หลวงตาแกจะรู้ส่งอะไรเขารู้
นี่ครับ นี่ครับหลวงตาบอกว่า
สองพันต้น
ปีที่แล้วได้พันกว่าเนาะหลวงตาเนาะ
อืม
ปีนี้ได้ได้
อันนี้อันนี้อันอันที่จริงไหม
พันกว่าต้นนะไม่ใช่พันกว่าบาท
อย่างนี้นะ
อืม
แต่หน้านี้มัน ไอ้ต้นมันยังอ่อนเกิน
อืม
ยังอ่อนเกินว่าว่าจะออกพรรษาแล้วจะ ทำใหม่ พอนี้ไอ้ของช่างเอ็ด
อ๋อ
ไม่รู้มาจากไหนต่อจากไหน
อืม
เห็นลูกมันดกเนาะ
อ่า
พอมาเขาก็หาต้นนี้แหละโอ้ลูกตาช่วยเพาะให้เยอะเขาหาเยอะ
อืม
ก็หานี่เขารับเขารับ ห้าพันต้นแล้วนะ
อู้
ห้าพันต้น
ห้าพันคูณ
วันนั้นหลวงตาไปไปเขายังมัดจำเงินน่ะ
เขาเขาขายต้นเท่าไหร่หลวงตาทางนู้น
สองร้อยน่ะ
โอ้
สองร้อย
ห้าพันต้นคูณสองร้อยคิดเอาเลยโอ้โห
นี่นี่นี่ช่างเอ็ดบอกว่าลูกตา
ตายตายตายห้าพันคูณสองร้อย
รับปากเขาแล้วห้าพันต้นน่ะ
อืมสิบต้นสองพันอู
นี่
้
ก็เลยลูกตาทำนี่นี่นี่แต่ก่อนยังไม่ได้ทำนะหน้านี้
ร้อยต้นสองหมื่น แสนกว่าบาทนะครับปีนี้ช่างไอ
เพราะลูกมันเอ่อต้นมันยังอ่อนอยู่
เฉพาะ เฉพาะกิ่งพันธุ์นะ
แต่ก็ทำแล้ว
อันนี้คือรับรับออเดอร์ไว้นะครับนี่
ดูแล้ว นี่ลูกตาเทเทใส่เมื่อกี้นี่แหละ
อืม อืม
ลูกตาลองดูมันจะออกรากไหมไอ้ไอ้ถุงนั้นมันออกแล้วนะนี่นี่นี่
อืม ไหน
นี่นี่ถุงนี้นี่นี่ลูกตาเอามามาเทดูรากมันออกแล้วเนี่ยก็เลยเปลี่ยน
ครับอ๋อ
นี่เปลี่ยนถุงใหญ่นี่ออกรากแล้วนั่น ลูกตาเอา
เทเทออกจากถุงนู่นบ่
เออเอาเอาถุงนู้นเนี่ย
โอ้
ถุงนู้นใส่ใส่ครั้งแรกแล้วเราก็อ้อมมานี่นะ
นี่ครับ นี่ ครับ
ก็เลยเอาไอ้ที่ครั้งแรกนะมา
มามามาดูราก
เออมาดูรากมันจะออกไหม
ปรากฏว่ารากเยอะ
รากเยอะ
โอ
เยอะแล้วนี่เยอะแล้วนี่
้ ก็เหมือนว่าไปปลูกได้แล้ว
หืมยัง
ยังเหรอ
ถ้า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 ให้มันมันมันปลูกรอดจริงๆให้มันออกนี่ตามรูนี่
ประมาณไหน โอ้ให้มันรอดออกมาเลย
เออให้มันรอดมาอันนี้นี่ปลูกต้องรอดแล้ว
โอ้ อืมอืม
ต้องรอดแล้ว
คือคือถ้ารากออกมานี่
อืม
นอกถุงนี่คือรอดแน่นอน
รอด
นี่ครับอย่างนี้
ตอนตอนทางเอกเขาเขาส่งเขาส่วนมากมันออกจากรากนะ
ทำแบบนี้รากเยอะนะ นะครับ อืม
มันออกจาก ถุงนะ แต่เขาไม่ได้ส่งแบบนี้นะ
อ่า
เขาว่าใบแก่ใบมันแก่แก่จนแล้วก็ให้แต่มันมียศนิดเดียว
อืม
เขาก็ส่งมันไม่ไม่เฉาไม่เหี่ยว
ให้ใบมันแก่ก่อนค่อยส่ง
เออถ้าใบอย่างนี้มันเหี่ยวไม่ได้หรอกเขาไม่เอาหรอก
อ๋อส่งไม่ได้
ให้ให้ให้แก่เต็มที่เลย
อืม
เออให้แก่ให้ใบใบ
อ๋อให้
รับน้ำท่วมเลยนะ
แค่มีสองใบก็พอ
ให้ใบให้ใบล่างแบบนี้มันแก่ๆเขียวๆเหรอลุงพ่ออ๋อ
แต่ให้มันแก่ เอออันนี้ลุงตาตัดแล้วมันออกเลยไม่ต้องใส่ถุงใส่ถุงมันจะเน่า
อ๋อ
นี่มันออกงี้แล้วจะใส่ถุงมันจะเน่า
ถ้าออกแล้วใส่ถุงไม่ได้
อืม
อืม
น้ำมันจะเกาะแล้วจะเน่า
อืมต้องใส่แต่แรก
เออใส่อย่างนี้แหละเอาไว้อย่างนี้แหละ
อืม
ตายไม่ตายเออรอดไม่รอดก็
น่าจะรอดอยู่
ใส่นี่แหละ
มันออกมันออกใบแล้วบางต้นมันออกเยอะแล้วครับ
อืมออกใบ นี่
อ๋อทีนี้ปัญหาเรามันอยู่ที่ว่าเราไม่มีต้นพันธุ์มาทำแบบนี้เนาะ
อืม แม่น <laughs> คือเราเราต้องเอาอันนี้ไปปลูกก่อน
อืม
ใช่ให้มันเป็นต้นพันธุ์เนาะ
เออ ให้มีต้นพันธุ์ก่อน
อืม
อืม นี่ครับ
โอ้
ไปตัดแล้วมันก็ออกตัดแล้วมันก็ออก
นะครับนะ
เออมันก็เลื้อยไปเรื่อยเลื้อยไป
อืม
เออมันก็เรื่อยไป
เรื่อย
กิ่งพันธุ์ของลุงตานะเพียบนะครับ
เรื่อยแหละ
อยู่จารพัฒนะครับ วัดจารพัฒ อำเภอศรีขอรภูมิจังหวัดสุรินทร์นะครับ
อันนี้ตาเพิ่งใส่
พันธุ์ดีนะครับผักสาบนะมากับหลวงพ่อได้ขายถูกๆครับเพราะหลวงพ่อ
มันมันมี ใส่แล้วตาก็ทำ
แบบชำเองปลูกเองนะครับ
เรื่อยแหละ
แล้วก็จำหน่ายเองจะถูกมากนะหลวงพ่อหลวงพ่อขายต้นละ ห้า เหมือนเดิมเปล่า
อืม
ห้าสิบบาท หลวงพ่อจำหน่ายต้นละห้าสิบ นะครับเหมือนเดิม
แต่ว่าไม่มีของ
แต่ตอนนี้ไม่มีของนะ
อืมยังยังปลูกไม่ได้มีแต่นาน
อันนี้มันมันยังมันยังปลูกไม่ได้ก็คือใบมันเพิ่งจะออกนะครับ นี่
ยาว
แต่ต้องจองไว้ก็ได้นะหลวงพ่อรับจองอยู่นะ ก็มาเอาที่วัดเลย
เออรับจองวันนี้สามเจ้าเลยนะสัญญาเขาไปไปนู่นเพราะรับปากกับเขาแล้ว
อืม อืม
โอ้
แต่เขาเอาไปเยอะคนละสิบต้นเจ้าละสิบต้นห้าต้น
หลวง อืม
ไปปลูกนะ
ของหลวงของผมด้วยนะหลวงตาลืมของผมนะ
ต้องย้ายต้องย้ายไปเก็บ
นี่
ซ่อนเอาไว้
<laughs> เดี๋ยวหมด
ก็รับปากกับเขาแล้ว
เออ เดี๋ยวหมด
เดี๋ยวหมด
อืม นี่ครับมาหาหลวงตานะครับ
นี่มันเป็นอย่างนี้
ปลูกผักสาบเนาะ เอาสิ่งดีๆมาฝากเพื่อนๆครับสำหรับวันนี้เนาะ
สามเจ้า
เดี๋ยวก็
บ้าน
เอาไปปรับใช้ในสวนเราได้นะครับแล้วก็เอาเอาไปปลูกเพื่อจำหน่ายกิ่งพันธุ์จำหน่ายลูกนะครับ
อ่าบ้านทับกระบือ เออนู่นเท่าเบือตรงนู้นน่ะ
ได้ทุกอย่างนะครับอ่ะนะครับ ถ้ามีคลิปดีจะนำมาฝากเพื่อนๆสวัสดีครับ